อันนี้400 450นะครับ
หิวข้าวไหมครับพี่
สวัสดีพี่เอาพิเศษไหมวันนี้ พิเศษสองเอา
พี่ได้สอง
แมวไส้เนาะ ใส่เลยใส่ไส้ไปได้หมดแล้ว
ในหนังได้ตามปกติเลยนะครับพี่ เอาผักเยอะกล่องนะ ได้เลยพี่ ได้เลยครับผม
กินข้าวมาหรือยังครับผม
ไว้ก่อนได้นะครับ
ละลายในปากเลยนะพ่อ คิดอะไรไม่ออกก็มาหาพ่อค้านะครับ
อร่อยแน่เหมือนแม่ เราเหมือนเราดูคนเดียวนะพี่
สวัสดีครับ พี่อยู่ข้าวไหมพี่
อันนึงสั่งเยอะอันนึงสั่งปกติ ก็ดูอะไรก็ดูมิสบีไง
สวัสดีครับผม
แวะกันได้นะพี่ กับข้าวราคาสั่งได้เลยนะครับผมเปื่อยๆเลยนะพี่
ไม่ต้องเรียกตามกูหมดไอ้สัตว์มันไม่คือ มึงอ่ะ
ดูเรียก
เออไม่ต้องเรียกเสียงแบบเดิมไงคนสวยครับคนสวยครับมันต้องทำจากเข้มหญิงต้องทำจากอ่อนนะครับ
มึงทำเสียงอ่อนแล้วเว้ย
มันไม่คือมึงดูตัวสวัสดีครับพี่หล่อแวะได้นะครับ
เดี๋ยวผมต้องแบบสวัสดีครับพี่
เอออยากหล่ออยากหล่อเลยนะได้เองหล่อ
พี่ก็พูดไปมั่นใจเงี้ยเนี่ย
เออกูหล่อกูหล่อ
จริงๆพี่เรากินไม่เจอ
สวัสดีครับละลายในปากเลยนะพี่
แวะก่อนได้นะครับพี่กับข้าวราคาสั่งได้เลยนะครับ
พี่อยู่ข้าวไหมครับแวะได้นะครับกับข้าวราดข้าวมีนะครับ
หิวข้าวกันไหมพี่แวะกันก่อนได้นะครับ
พี่คนสวยกินข้าวยัง
พี่สุดหล่อพี่
อยู่ข้าวนะ
แวะก่อนไหมพี่ พี่ได้แล้วครับผมให้อย่างเยอะอะพี่ พี่ต่อเอาพี่
ส่วนปาก
เจอกันใหม่นะครับผม
เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีพี่ไม่หิวข้าวนะพี่
แล้วก็ตัดพี่เอาแบบไหนดี
สวัสดีครับผม
ค่ะหิวกับข้าวค่ะ
เอา60 80 100ครับ
60นะครับพี่เอาแบบไหน
วันนี้ยกขาเลยไหมพี่ วันนี้มี400กับ450พี่
เอา450
เอา450เลยนะพี่
ค่ะ
เอาแบบละลายเลยเนาะ
เอาไอ้ที่หยิบไปตั้งไหว้ได้อ่ะ
โอเคพี่ เอา
เป็ดแพงรู้เดี๋ยวนี้
อะไรครับ
ไปหาเป็ดอันนี้เป็ดแพง เดี๋ยวพี่มาเอานะ
ได้
สองชุดเหมือนเดิมนะ
ได้ครับผม เอาเหมือนสองชุดเหมือนเดิมเสีย ของพี่เขาอะไร
ของพี่เขา60 บาท
โอเค
แวะก่อนได้นะครับพี่กับข้าวและข้าวสั่งได้เลยนะครับผม พี่เอาแบบไหนดีครับ
เอาสองกล่องค่ะ
สองกล่องพิเศษธรรมดาพี่ พิเศษสองกล่องครับ พี่รับอะไรดีครับผม
กี่กล่อง กล่องเดียวเนาะ
ไม่เอาไข่
ได้พี่
เป็นพิเศษสองกล่องเลยนะพี่ชาย
ครับผม ขาหมู450ถุงเอ้ยชุดหนึ่งดอกอันนี้ใส่น้ำเลยนะครับครับผมเอาเยอะไหมพี่
ได้ รับผักไหมครับผม
น้ำอร่อยมากพี่
ไม่เอาผักเลยนะพี่เนาะ เอาพี่เอาผักไหม
สวัสดีครับ รับได้ดีพี่มาได้แล้วครับ ของใครไม่เอาผักครับ
ของพี่เขาสองกล่องไม่ผักพิเศษ
โอเคครับ
หมายเรื่อง60 บาทแล้วนะครับตังค์พอสักครู่นะครับผม
ได้ไส้ด้วยไส้ไหมครับ เหลือแค่นิดเดียวแล้วนะ ไม่เอาไส้เนาะพี่เนาะเนื้อหนังเลยเนาะพี่เนาะ
ขอบคุณนะครับแล้วเดินเจอแล้วเจอกันใหม่นะพี่ เดี๋ยวจะเดินเจอกันได้ยังไง ขาใหญ่นะ
ก็พอดีอ่ะ แล้วของขาประจำอ่ะทำของให้เรียบร้อยเลยเด้อ ของขาประจำอ่ะทำเป็นอย่างละ2ชุด
น้ำสอง หมูสอง ไม่ต้องใส่ถุงเกินให้แกแล้ว
ที่ไม่เอาไข่
โอเคพี่
ที่120 บาทครับ ขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับผม
เจอกันใหม่นะครับ
60 บาทพอพี่
ผมแถมไส้พี่ด้วยนะครับ มาแล้ว450 บาท
เดี๋ยวรอสักครู่นะพี่
ค่ะพี่เดี๋ยวพี่จ่ายไว้ก่อน
ได้ครับ
ได้ครับพี่คนสวยครับกินข้าวมาหรือยังครับ กี่ฟองดีครับครับผม3 ฟองเป็น470 บาทครับพี่
ครับผม60 บาทหมดแล้วนะครับขอบพระคุณมากครับพี่เจอกันใหม่
พี่แถมคากิให้ไหม แถมเนาะโอเค ครับจะแยกชุดไปให้ครับผม
งั้นพี่ขอเอาน้ำใส่นะคะกี่พี่ด้วยนะ
ได้พี่เดี๋ยวผมทำให้อีกชุดหนึ่งเลย ไม่เป็นไรครับพี่ ขอบคุณครับผม อาจารย์เปลี่ยนเลยด้วย
เดี๋ยวลงไปส่ง
สวัสดีครับ
เอาชั้นบนชั้นล่างเนี่ย
สวัสดีครับผมละลายในปากเลยนะครับ
แวะกันก่อนได้เลยนะพี่กับข้าวราข้าวสั่งได้นะครับผม
พี่คนสวยพี่คนสวยกินข้าวยังพี่คนสวยครับพี่จะไปไหนครับพี่กินข้าวก่อนไหม
อันนี้อะไรพี่
อันนี้คากิแถมไหมพี่เขา สวัสดีครับพี่ทำงานมันเหนื่อยไหมพี่กินข้าวยังเนี่ย พี่ครับเป็นห่วงนะครับ จะรับไปร้านข้าวข้าวเดินเข้ามาสั่งได้เลยครับ
ไม่ผักกับข้าวเหรอครับ
ไปร้านข้าว
ข้าว
แล้ววันนั้นมันมีน้ำไปให้เลยอ่ะ
วันนั้นน้องน่าจะลืมแล้วครับผม ครับ
ร้อนเลยพี่ ธรรมดานะครับ
ครับพี่
ไม่มีที่อะไร
ไม่หนักหรอ
ไม่ผักเนี่ยเนื้อหนังได้เลยนะครับแม่ เนื้อหนังได้เลยเนี่ยไม่ผักอย่างเดียว
ไม่ผัก
ขอบคุณนะครับ
งวดนี้ก็ไม่ได้เล่นสักบาท ไม่ได้เล่นนะหลายงวดแล้วนะ มันไม่ ก็ยังเป็นอยู่ไง ไม่นั้นถ้าเกิดเราไม่ ใหญ่
สวัสดีครับผม
เขาก็เลยดีกว่า เพื่อไม่มาเพิ่ม
อันนี้450ก็สวยแล้ว
ใส่ได้
อันนี้450นะครับ
บอก
บอก
บอกกล้อง
ใหญ่ไปเปื่อยนะครับเนี่ย ละลายในปาก เอาถุงมาถุงแต่สักครู่นะครับ สวยเนาะดูเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
450ครับ